103เปลี่ยนสัญญาณไม่ชัดเจน 1517
รวยแล้วเนี่ยใจร่วง
เปิดกล้อง 099 050 3734 099 050 3734
เอ้า
จัดทำมาตรง15 1
เจ็บไหมน่ะดิ้นใส่โป๊ะอะ
มันตีเจ็บ อุ้ยไม่ต้อง ใครทำเมื่อกี้ใครทำ
ใครทำอะไรมันวะน่ะ
ใครทำวะเอียน้ำดี
น้ำดีดกระจายเลยอะ เอ้ยดีดเออนั่นแหละเจ็บไหมล่ะ มึงเจ็บไหม
เรื่องของการทางอ้อม
บาป บาปไปแล้ว
รู้แล้ว
แกล้งว่ะ
เอาอีกยังไม่เข็ดอีก